เรื่องย่อหมอหลวง วงล้อกาลเวลาหมุน พัดพาปาฏิหาริย์นำพาสองชีวิต นักเรียนหมอต่างขั้วจากสองยุค ให้ได้มาร่วมสุขร่วมทุกข์กัน ยุคสมัยรัชกาลที่ 3 ซึ่งเป็นยุคแพทย์แผนไทยฟื้นฟูบ้านเมืองแข็งแกร่ง แม้จะมีสงครามการปราบปรามโจรตั๋วเฮียอยู่บ้าง เมื่อบัว อาลิมา นักศึกษาแพทย์จากยุค 5G โดนพายุหอกทะลุมิติข้ามภพมาโผล่ในหมู่บ้านสำนักดาบ บ้านครูหาญที่มีแต่ผู้ชาย ความวุ่นวายจึงตามมา จนกระทั่งเกิดเหตุไม่คาดฝันทำให้ได้พบกับนักเรียนหมอในอดีตอย่างทองอ้น ลูกชายแม่เอาถ่าน แกนดังของตระกูลหมอหลวงสายหลวงชั้นน้ำเวท หรือที่รู้จักกันว่าหมอตระกูลทอง ตระกูลหมอฝีมือเยี่ยมสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นเก่า หมอทองคำมีลูกชายสองคนคือ ทองแท้ ลูกชายคนที่เกิดจากแม่เทียบ ภรรยาคนแรก และทองอ้น ลูกชายของแม่พิกุล ภรรยาคนรอง แต่แม่พิกุลเป็นคนที่มีฝีมือด้านการทำอาหาร ที่สำคัญคือมีความเฉลียวฉลาด ช่างสังเกต รักการเรียนรู้ ทำให้แม่เทียบเมียหลวง เกิดความอิจฉาริษยา หาเรื่องใส่ร้ายป้ายสี เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่หยุดหย่อน โดยเฉพาะเรื่องอวดอวดความเก่งกาจของทองแท้ว่าเหนือกว่าทองอ้นทุกอย่าง ทั้งที่จริงทองอ้นมีปฏิภาณไหวพริบว่องไวกว่าพี่ชาย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเลยต้องแกล้งทำตัวเกเรปิดบังความสามารถไว้ ทองแท้เป็นหมอหนุ่มที่เอาการเอางาน ฝีมือดีเก่งกาจ สุภาพ จิตใจดี เหมาะจะเป็นหมอหลวงสืบทอดจากหมอทองคำ ทองแท้มีลูกที่เก็บมาเลี้ยงคือทองอิน และครองตัวเป็นโสด ไม่คิดข้องเกี่ยวหญิงใด มุ่งมั่นในการเป็นหมอหลวงที่ดี ต่างจากทองอ้นที่อารมณ์ดี มั่นใจ แต่ดูไม่สนใจโลก ทำให้หมอทองคำผิดหวังเสมอมา แต่แล้วชีวิตต้องพลิกผันเมื่อมีพระราชโองการให้จัดตั้งโรงเรียนหมอหลวงเพื่อให้ความรู้กับประชาชนในวงกว้าง การเปิดรับสมัครนักเรียนหมอหลวงจึงเริ่มขึ้น ทองอ้นคือหนึ่งในผู้สมัคร ท่ามกลางความวุ่นวายของผู้สมัครมากมายที่มารวมตัวกันเพื่อการสอบเข้าโรงเรียนหมอหลวง ฝั่งในวังเกิดเหตุ พระองค์เจ้าพันพิชากรประชวรหนัก หมอหลวงทองคำ ทองแท้ และทองอ้น ต้องออกตามหาสมุนไพรตัวยารักษา ได้พบกับกลุ่มครูหาญและภาพที่บาดเจ็บทั้งสองไม่สามารถทิ้งคนไข้ได้ ส่วนทองอ้นที่เดินแยกจากพ่อและพี่ชายได้พบกับบัวที่นอนสลบเพราะบาดเจ็บจากการถูกฟัน บัวได้รับการช่วยเหลือจากทองอ้น และได้อาศัยอยู่ในบ้านของหมอทองคำ พร้อมๆกับพบว่าตัวเองได้ทะลุมิติมาอยู่ในอดีตเมื่อหลายร้อยปีก่อนจริงๆ เลยพยายามหาทางกลับบ้านด้วยสารพัดพิธีประหลาด แต่กลับทำให้ทองแท้และทองอ้นสนใจ และอยากรู้อยากเห็นว่าบัวเป็นใครมาจากไหนกันแน่ ต่อมาทองอ้นสอบเข้าโรงเรียนหมอหลวงสำเร็จ และตัดสินใจที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถเป็นหมอที่ดีได้ ท่ามกลางนักเรียนใหม่จำนวนมาก ทั้งผู้ที่มีพื้นฐานและผู้ที่ไม่มีพื้นฐาน ความวุ่นวายต่างๆเกิดขึ้นมากมายเมื่อนักเรียนแยกตัวเป็นกลุ่ม มีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน ทั้งทองอ้น เจิด สอน อ๋ำ ยอด โชม สุข พุ่ง ในขณะเดียวกันพัฒนาการความสนิทสนมของบัวและทองอ้นนับวันยิ่งเพิ่มมากขึ้น บัวที่เริ่มปรับตัวได้ยังคงใฝ่หาความรู้สนใจในตำรายาและการรักษาโรคในยุคอดีต ส่วนทองอ้นที่ตัดสินใจจะมุ่งมั่นสู่การเป็นหมอหลวงที่ดี ท่ามกลางอุปสรรคที่เรียงหน้าเข้ามาให้ทั้งทองอ้นกับบัวต้องฝ่าฟันความเป็นความตาย สงครามโรคภัย พร้อมกับความรักข้ามภพที่ทำให้บัวต้องเลือก เรื่องราวจะลงเอยเช่นไรติดตามชมกันต่อได้ในละครหมอหลวง